And now you're the way I like it.
So wake me up when it's all over.
When I dance, my body's
When I'm wiser and I'm older.
Go on, play one more time. So we gonna do this tonight.
โอเคครับท่านผู้ชมก็มาพบกับไอนิ Channel กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับวันที่ฝนตกนะครับ วันนี้ก็วันฝนตกอีกแล้ว ตกเรื่อยเลยทุกคนยางไม่ได้ตัดแล้วทุกคนสงสัยใช่ไหมผมอยู่ที่ไหนตอนนี้ นี่ครับ ผมอยู่ข้างบ้านนะครับ ก็อยู่ป่ายางนะครับ วันนี้ทุกคนอยากรู้ไหมครับ ผมจะพาทุกคนไปไหน มันก็ไม่ค่อยมีคลิปลงเหมือนเดิมครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะฝนตกแล้วก็เรียนออนไลน์ยุ่งด้วย วันนี้ผมจะพาทุกคนไป เล่นน้ำกันนะครับ เดี๋ยวนี่อุปกรณ์ มีอุปกรณ์เล่นน้ำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปเล่นน้ำกันครับ แล้วดูดิ การบ้านไม่ทำแล้วมาเล่นน้ำคลองกันนะครับ ทุกคน นี่ครับ ตรงนี้ก็ ตรงนี้มันเป็นเอ่อรูที่ขุดไว้นะครับ น้ำก็เลยคล้ายๆกับน้ำวนนะครับ อันนี้สะพานที่เรามาถ่าย นี่ก็คือที่ที่เดียวกับเราที่มาเรามาถ่ายคลิปกระโดดนะครับ อันนี้เปรมกับปราดเล่นอยู่นะครับ เบาะเลยเบาะแล้วซกบล็อกแต่ว่าเอาไปกินนะเชี่ย นี่ครับด้านด้านนู้นก็จะเป็นน้ำตกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นี่นี่นี่น้ำตกตรงนี้นะครับ โอเคครับ
รู้ว่าใครซื้อนมอยู่ยังไม่เอาไหมกูกินที่อ่ะ
โยนให้มันแบบปลาเลยนี่นะครับ เราจะมาโยนอาหารให้ปลานะครับอืม เราจะโยนอาหารให้ปลานะครับ
สองตัว
อันนี้ก็น้องส้นตีนนะครับ ปลาเออวางนะไปตรงนู้นไปเจอไปเจอ
สู้ไงรอบ
แรงแรงน้ำเออ
บอกว่าเร็วกว่านี้แล้ว
นี่อันนี้คือน้ำขึ้นเท่านี้ยังไม่เยอะพอนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือจิ๊บจิ๊บอยู่นะครับเซิร์ฟเซิร์ฟ นี่อันนี้ก็เป็นสไลเดอร์ที่เรามาถ่ายคลิป เดี๋ยวเราจะเสี่ยงเดินข้ามสะพานไปฝั่งนู้นดีไหมทุกคน ผมเสียโทรศัพท์พลัดว่ะ อันนี้ถ้าโทรถ้าคือตกน้ำก็คือโทรศัพท์จกตกเลยนะครับ จบเลย
ไปละ
ลงไปเล่นน้ำกันดีไหม อันนี้กาฟิลก็ลงไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวดิ
ไปแล้วไปแล้ว
เออเสียวอ่ะอ๋อเดี๋ยวให้ออโต้จับให้ดีกว่า ออโต้จับกล้องสิออโต้ อืมตับเปื้อเปลี่ยนกล้องก่อน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะข้ามสะพานตัววันนี้สะพานโคตรเละนะ
ได้
มึงอยากเทพกูนะกูให้ไปโน่นกันนะ
มึงอย่าเออต่อมันต้องพูดดี
ฟิวเดียวฮัก
ดูน้องเลยเจ้าน้อง
ฮักบาดตายเลยโอเคครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้น เสี่ยง เดี๋ยวการที่มันเออครับ โอ้ผมก็เสียตอกนะครับ
ไม่มีไม่มีอยู่
น้ำมันโคตรเย็นเลยนะครับไม่อยากอาบน้ำแล้วนี่ครับทุกคน
เบลน้องมีนี่เบลเบลน้องมีเบลน้องมีเบลเบลน้องมี
โอเคครับมาครับ เหมือนเลือดเลย หูน้ำหูหูน้ำเดี๋ยวเรามา
โอ้ยอันนั้นมันกูกินนี่ว่าดอ
โดดน้ำพอกันว่าทำให้จริง
ว่าดออันนั้นมันกูกินนี่
โอ้ยหมดแรงแล้ว
หนึ่ง
ไม่มีแรงจับเลย กูอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวผมจะกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ
อะไรยังไง
ใช่อะ
ไม่แม่มึงเพิ่มมึง
แล้วนั่นรอยตีน
ควรไปบ้า
โอ้ยไม่มี
นั่นรอยตีน
ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะกระโดดถึงไหม
แรงแล้วบู
ไม่ถึง
ได้ครับ
ไอ้บ้านไม่เรงเลยบ้านไม่เรงแล้ว
ได้
คุณได้ไหม
นี่บาทขึ้นน้องนี่บาท
โอ้ยไม่มีแรงแล้ว
โอ้โหแล้วนะ
นั่นแหละ หนึ่ง
เออนะ
สองสาม
อ้า
ไอ้เหี้ย
ดอกแกบิวมีดอก บิวช่วยกูทีบิว
นะครับเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเมื่อกี้ลื่นครับ
อันคือช่วยช่วยกูทีอ่ะ ไม่ว่าบิว
โอ้
โอ้ no
โดยทีนี้ลงมาขึ้นมา
ไอ้เนี่ย
ขาผมครับท่านผู้ชม
อ่า
เอาลงพ่อมัน
รูปเราเอาหนึ่ง
ชนกันแล้วน้อย
มันก็ไม่ลง
เดี๋ยวไปกันเลย เดี๋ยวค่ะน้ำไม่ค่อยแรงแล้ว
แม่มันน้ำไม่ค่อยเล็กกระดอย
นี่เลยน้ำน้ำไม่ค่อยนั่นแล้วนั่นน่ะ
ไอไอป้ายอมเร็ว
ตาวิ่งลง
ไอเวลไปเลยเวล
ลงไป ลงไป
โอ้โห มีขี้โคลนครับ
โอ้ยช่วยทีช่วยที ได้
เราคอยกาฟิวกับออโต้โดดมันไม่โดดให้นะครับท่านผู้ชม
ขาตาขาวครับ
เออ
ลงเลยปลาลงเลย
นี่เราติดทราบเลยเนี่ย
เออเออโดดอ่ะโดดอ่ะ เออเออท่านผู้ชมครับไม้จะหักแล้วนะครับ <laughs> ไปแล้วครับเที่ยวเที่ยว ลงไปเปรม
ไปไหม
เร็วกาฟิวเร็ววะ
ไปเลยต้องฟิวจ้า
กาฟิวลงลงอ่ะ
ไม่รู้ว่าฟิวคงรู้คนนี่ เออไปเลยไปไปเลยไปเลยเออไป
นี่นะครับ
จ้าเองก็เออ เออไปยาไปยา
อันนี้ออโต้ก็ไม่ลงให้
อะไรเนาะ
คอยไปเถอะ
เดี๋ยวจับอยู่ไหนวะ
เออติดจับหาได้หมดเลยเอาโดดโดดไปโดดไป
ถ้าได้วัดจะแม่ที่ขอไปดูรายการเนี่ย
ออโต้ไปยัง
เดี๋ยว
ไม่เลย โอเคครับลงกันหมดแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ โอเคครับ
อยากกัน
นี่ครับจบหน้าผู้ไม่ลงครับ มีแถมครับเรามีแถมครับท่านผู้ชม เรามีแถมครับเรามีแถม
มันอยู่กับล้างนี่
ไปวัยรุ่นเพิ่มนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้บรรยากาศชมเออชมบรรยากาศ นี่นะครับ ก็มีพวกสมุนทั้งหลายนะครับได้ก็ได้อยู่กับผมนะครับ
จมน้ำไปแล้วนะครับหนึ่งเนี่ย
ตอนนี้ครับ เมื่อกี้จะหมดไปเลยจ้า
ถือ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 ให้ผมโดดทีดิครับถือให้ผมโดดทีครับ
หนุนได้
โดดครับเดี๋ยวถ่ายผมครับถ่ายผมพอผมโดดไปแล้วผมไปถึงนู้นแล้วคุณกดหยุดคลิปนะครับ
ใจมาแล้ว
พี่มดไปเลย ไอ้ดินพี่มดไปเลยคนเก่งจริงนะคุณ
โอ้โยโอ้โอ้โยโอ้กางเกงหลุดโอ้โอ้กางเกงหลุด
เฮ้ยเฮ้ย
โดนเลย
โดดเลย โดดไปเลยถูกเดียวเลยเออโดดมาเลย
เอาเดิน
อย่าใช้พวกมึงได้ไหมนี่
หนึ่งสองสาม
เอาเลย
หนึ่งเราจับเอาเดี๋ยวเราจับ
เออเดี๋ยวกับพี่ครับ
เอาเดิน เอาเดินสองสาม
โดนเลย
โอ้ยเดี๋ยวคุณแย่ของพี่อะ
จบแล้วแล้วแล้วทำไมได้มาไม่ทำไมได้มา
เอาเอาโดดโดดเอาเอา
เตรียมตัวให้ดีกำลังเตรียมตัวให้ดีจะโดด
ดูน้ำหนักตากล้องด้วยครับขนาดไหน ไป โอ้โห คือปลาดไปนู่นแล้ว